สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการแก้ปัญหา Dlib นะครับนี่ครับปัญหาก็คือ uh, error fail building well of Dlib นะครับ เพราะว่าผมจะทำเกี่ยวกับ fake recognition นะครับ ก็ทีนี้ก็มันก็ต้องลง Open ซี วี นะครับ แล้วก็ fake recognition นะครับ พอลงเสร็จนะฮะ มันก็จะลง Dlib ไปด้วยนะครับ ทีนี้มันก็ลงไม่ผ่านนะครับ ทางแก้ก็คือว่า จะต้องมาที่เว็บนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ให้นะครับ จากนั้นก็กดโค้ดแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะแบบแบบนี้นะ จากนั้นก็ทำการคลาย zip นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ master มันนะครับ ก็จะมีไฟล์ให้เราเลือกนะครับ ก็เปิด read me first มาอ่านก่อนนะครับ ก็ได้นะฮะ ก็จะมีไฟล์อยู่หลายไฟล์นะครับ ก็เลือกไฟล์ล่าสุดแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็ทำตาม solution ของเขาเลยนะครับ ก็มี step ที่ หนึ่ง pip install cmake นะครับ step ที่ สอง pip install dlib นะครับ แล้วก็ step ที่ สาม pip install face recognition นะครับ อ่า ก็มาดูผลกันนะครับ ก็นี่ pip install cmake เสร็จนะฮะ แล้วก็ pip install ตรงนี้นะครับ ก็จะ เราก็จะทำการ copy ไฟล์มาวางในในในโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คัดลอกชื่อมาเลยนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ จากนั้นก็สุดท้ายก็เป็น install recognition นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทางแก้ปัญหานะครับ โอเคครับ งั้นก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ